สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอาต๋อย-โก๊ะตี๋บ่นคิดถึงณวัฒน์กลางรายการเรียกได้ว่าเป็นรายการดังที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับสำหรับครัวคุณต๋อยของอาต๋อย-ไตรภพ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีพิธีกรดำเนินรายการ4คนมาโดยตลอดจนพิธีกรหนุ่มณวัฒน์ อิสรไกรศีลขอถอนตัวออกไปเองเพราะไม่อยากให้เพื่อนร่วมงานต้องเดือดร้อนไปด้วยล่าสุดอาต๋อยและพิธีกรร่วมอย่างโก๊ะตี๋อารามบอยก็ได้บ่นคิดถึงณวัฒน์กันกลางรายการด้วยซึ่งก็ได้เผยความในใจว่าอยากจะชวนให้มาออกรายการด้วยกันจะในฐานะแขกรับเชิญก็ได้โดยงานนี้หลังจากที่อาต๋อยปะทะฝีปากกับหนุ่มโก๊ะตี๋ไปก็ได้พูดเปิดประเด็นเลยว่าทะเลาะกันประจำครับเนี่ยเมื่อก่อนอยู่4คนจำได้ไหมทะเลาะกันไปกันมาเหลือ3ละคิดถึงเนอะเดี๋ยววันหลังชวนมาที่นี่ในฐานะแขกรับเชิญเอาเปล่าก็ตีตอบว่าเชิญมาเป็นบางวันถ้าเขาไม่อยากมาเดี๋ยวหนูเผาบ้านทิ้งเลยออกีรติถามว่าเผาบ้านเขาหรอก็ตีตอบว่าเผาบ้านเขาอาต๋อยบอกว่าไม่มาจะมีเรื่องก็คิดถึงนะคนเราเวลาทำงานร่วมกันท่านก็ต้องคิดถึงนะคนที่เวลาท่านอยู่ด้วยกันและบางทีคนที่อยู่ไกลที่สุดก็จะรู้ว่าใครเป็นใครจิตใจเป็นยังไงเราก็คิดถึงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพื่อนร่วมรายการบ่นคิดถึงกันขนาดนี้สงสัยณวัฒน์จะต้องกลับมาเป็นแขกรับเชิญแล้วล่ะครับเพราะเมื่อก่อนก็จัดรายการโดยมี4คนมาโดยตลอดพอคนหนึ่งหายไปก็ต้องคิดถึงเป็นธรรมดาละครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ